มาแล้วครับพี่น้องหญ้ามักครับเฮ็ดหญ้ามักครับ นี่ครับมาไปรถเลยครับ เออเพิ่นก็จะตักบดเข้าไปบนอาคารหมดแล้วครับ กำลังงามพี่น้องกำลังงามหญ้านี่ ใส่รถสามสี่คันครับ รถตักขึ้นไป เดี๋ยวจะขอถามสอบถามเขาครับว่าเขาจะไปตักอยู่ไส ย่ามใดจะกลับมานะครับแล้วก็ ผมสิสามารถไปถ่ายหม่องที่เพิ่นทำงานได้บ่ครับ นะครับนี่ครับ หม่องที่เพิ่นไปตักมาได้บ่ที่ที่ไปเกี่ยวนะครับที่ถามสิบล้อคันนั้นครับรถพ่วงผมจะขอติดรถไปนำได้บ่เพื่อจะไปเก็บภาพบรรยากาศยุบแปลงเกษตรยุบแปลงหญ้า ที่ของจริงไม่พี่น้องมาเบิ่งครับรอติดตามครับว่าเพิ่นจะ คือมันจะเต็มบ่อเลยไหมครับนี่ตอนนี้มันจะเต็มบ่อแล้วบ่รู้ว่าเพิ่นจะไปไกลบ่แล้วจะกลับมาบ่หรือระหว่างมีรถกำลังวิ่งมานี่พ่อละบ่นะครับรอติดตามครับ ได้การครับพี่น้องได้การอยู่ครับไปไปครับเพิ่นว่า ไปไปกับฉันกับไปครับอีกหนึ่งชั่วโมงฉันจะกลับมาครับเพิ่นว่าบ่ไกลดอกนะครับเพิ่นจะให้ติดรถไปนำพี่น้อง เพื่อจะไปถ่ายทำบรรยากาศการขึ้นหญ้าครับขึ้นหญ้าอยู่บน รถนี่แหละครับผมบ่รู้ว่าจะเป็นรถตักหรือรถเกี่ยวหรือเกี่ยวไว้แล้วตักขึ้นหรือจังไหนครับพี่น้องก็ต้องรอไปติดตามนำกันครับ นี่ครับไปขึ้นรถไปนำกันครับพี่น้อง มาแล้วครับมาอยู่บนรถสิบล้อรถพ่วงไปนำกันครับพี่น้อง อันนี้อาวูดา YouTube นี่ครับเพิ่นสิพาไปใส่พี่น้องจังรอไปติดตามครับ นี่ครับออกจากนอกฟาร์มไปนี่แหละพี่น้อง รถแล่นเข้ามากับแล่นมาหลายอยู่ครับ อีกหนึ่งชั่วโมงฉันจะกลับมา ตอนนี้มาถึงแปลงเขาบาเล่แปลงเขาเกษตรแปลงบักใหญ่ครับหลายพันไร่ครับพี่น้องมาตักเอาใส่รถครับ เพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเพื่อจะเอาขึ้นรถไปที่นี่ครับพูดนะ รถกำลังวิ่งมาพี่น้องกำลังวิ่งมากำลังเกี่ยวมาครับ ครับเกี่ยวมา แต่อยู่แปลงใหญ่กับธรรมดาครับความโล่งแต่ก็ลมแห้งก็มีหลายครับพี่น้อง รอติดตามครับว่าเพิ่นสิเอารถขึ้นรถวิธีใดครับ นานครับโค้งกลับมาแล้วพี่น้องไปที่นี่ครับ ลมก็แห้งเลยพี่น้องขอโทษขออภัยในสัญญาณครับ ลมก็แห้งครับผมกำลังเกี่ยวกับไม้แล้วครับคุณนะ ปั้นขึ้นรถบดเลยครับเข้าบาเล่ ในอิสราเอลครับผม หมุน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 ครับพ่นขึ้นไปในรถกับซับซับนะครับพ่นขึ้นใส่รถเลยครับ สบายสบายครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง พอออกจากแปลงงาครับมาถึงฟาร์มครับ พอมาถึงฟาร์มก็มาขึ้นตาชั่ง ขึ้นตาชั่งแล้วสิปล่อยสารลงไปในรถกันครับ นี่ครับพี่น้อง สารอันเหลืองๆนี่ครับนี่ เพิ่นว่าสารกันบูดแล้วพี่น้องที่แปลตามเพิ่นก็ว่าตามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสารกันบูด เพิ่นจะใช้ท่อไปข้างบนนะครับใช้ละท่ออยู่ใส่ละอยู่ทั้งบนรถนี่ครับนี่ แล้วเพิ่นจะปล่อยใส่ทางรถครับ หนึ่งรถสิบล้อต่อห้ากิโลครับ หมายถึงว่ารถพ่วงคันนี้จะจะใส่สิบกิโลครับ นี่พี่น้อง ชั่งน้ำหนักชั่งตัวลูกต่อนะครับเขาจะมาปล่อยสารพวกนี้ละใส่นี่นี่ครับในถุงนี่ มันเป็นท่อ ท่ออยู่ข้างหลังโอ้บ่เห็นครับท่ออยู่บ่เห็น นี่ครับเอาเราไปเบิ่งตอนเทน้ำกันครับ พอชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยครับเติมสารกันบูดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมายกดำครับไปที่นี่ นี่ครับ ที่ไปตักมาเมื่อกี้ครับนี่ เอามาส่งฟาร์มแบบนี้แหละครับ โอ้บดละเอียดมากเลยครับ โอ้ คันบ้านเฮาก็สิกินได้เป็นร้อยตัวสองร้อยตัวพุ่นแหล้วครับเนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้องก็จะเอาไปถอดพ่วงเอาตัวแม่มาดำครับวันนี้ครับ ส่วนผู้บดผู้อัดก็ตักขึ้นไปบัดอัดตักขึ้นไปบดแบบนี้แหละครับนี่ครับ ข้างบน บดไปเหยียบไปอัดไปแบบนี้ครับเฮ็ดไปจนเต็มอ่างเต็มบ่อหมดแล้วพี่น้องใกล้เต็มแล้วล่ะ นะครับมื้อนี้น่าจะ ปิดนะครับปิดจ็อบแล้วมื้อนี้ทั้งส่งครับ ผมต้องลบแน่ๆครับเพราะว่าหยังติ เพราะว่าเพิ่นจะบ่เห็นผมดิ เวลาขับรถครับ สวัสดีครับ นี่พี่น้องเที่ยวอัดเที่ยวบดเที่ยวยุ่งสิละตักขึ้นไปครับ จนเต็มบ่อเนี่ยครับ เมื่อนี้นะครับที่พี่น้องเห็นก็คือกระบวนการการเฮ็ดหญ้าการเฮ็ดเอาไปเอาหญ้าการไม่เฮ็ดหญ้าหมักหญ้าบดอัดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็ได้ให้พี่น้องเฮ็ดครบวงจรเลยสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงงัวอยู่ไทยได้เห็นบรรยากาศนะครับ อ่างนี่เป็นอ่างที่ใหญ่ที่สุดครับนี่สิบล้อน่าจะประมาณสองสามร้อยสิบล้อได้ครับสองสามร้อยพ่วงได้ครับเฉพาะเต็มอ่างนี่เด้อพี่น้อง นี่ครับ ผู้ตักเพิ่นก็จะตักขึ้นมาครับใกล้เต็มแล้วพี่น้องใกล้เต็มแล้วนะครับ ลุยกันไป ครับ นี่นี่ นี่ครับ โอเคนะพี่น้องครับการบด อัดอย่างต่างๆการ ตักขึ้นไปบดเป็นอย่างต่างๆพี่น้องก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปครับ จะไหนค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งไว้แค่นี้ครับฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องจะไหนค่อยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ